เวลาที่เราเห็นรูปเห็นนามเนี่ยเรารู้วิถีจิตแล้วนะวิถีจิตเกิดได้กี่ทางจำได้ไหม วิถีจิตเกิดได้สองทางนะครับจิตจะขึ้นวิถีขึ้นได้สองทางคือทางรูปหรือทางมโนทวารนะครับขึ้นวิถีวิถีทางรูปก็คือทางปัญจทวาร หรือวิถีที่สองขึ้นทางใจนั้นจิตมันเกิดได้ทางกรรมเก่ามาใช้ผลกรรมที่ปัญจทวารเพราะฉะนั้นภวังคจิตจะจัดสรรกรรมให้มาใช้ที่รูปที่ปัญจทวารปั๊บทันทีแล้วมันก็กระเทือนมาที่มโนทวารมันกระทบแล้วใจมันคิดขึ้นมาก่อนถึงจะรู้ว่าคิดนั้นกระทบ แล้วถึงกระเทือนนี่คือวิถีที่หนึ่งนะวิถีที่สองเราก็อยู่ที่ฐานสบายๆจู่ๆก็จำได้ขึ้นมาจู่ๆก็สุขขึ้นมาจู่ๆก็อกุศลขึ้นมานั้นจู่ๆมันก็เกิดมาทำมโนทวารจิตก็รู้ทันจู่ๆมันก็ปวดขาขึ้นมาทางนี้ปุ๊บเราก็รู้ทันเอาเวทนาไปเกิดที่กายรู้ทันเอามันเลื้อยขึ้นมาพอเลื้อยขึ้นมาปุ๊บมันเกิดให้ทุกข์ใจขึ้นมาเกิดอยากขยับขึ้นมาให้เราจะเห็นระบบตึ้งตึ้งตึ้งหรือก็กระทบแล้วกระเทือนตึ้ง ชอบอยากยึดปั๊บจะทำกรรมเพราะฉะนั้นจิตจะมีสติรู้ทันทุกขณะทุกขณะต่อไปก่อนที่เราจะทำกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมจะพูดจะแสดงออกเราจะกระทบปุ๊บหันมามองใจก่อนพอดูใจปุ๊บชะงักปุ๊บบางทีอยากบ่นอยากว่าบางทีปากอ้า แต่พูดแล้วมือง้างแล้วพอรู้ทันปุ๊บมันก็สงบใจก็ค่อยๆสำรวมขึ้นมาแล้วก็ก้มหน้าได้ตัวเราก็น้อยลงฝึกให้เคยชินต่อไปจะเห็นเร็วขึ้นเห็นเร็วขึ้นต่อไปกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเราจะไม่จมกับอารมณ์เราจะมีสติรู้ทันคราวนี้พอกระทบแล้ว ตรงที่กระเทือนเลื้อยขึ้นมาคิด ตรงที่กระทบแล้วกระเทือนเลื้อยขึ้นมาทางเวทนาและตัณหาตรงที่มันเลื้อยขึ้นมาวันนี้เราจะขึ้นสู่วิปัสสนาเราจะเห็นว่ากระทบแล้วกระเทือนเลื้อยขึ้นมา กระทบแล้วกระเทือนเลื้อยขึ้นมาเลื้อยขึ้นมากระทบปุ๊บกระเทือนเลื้อยขึ้นมา ตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเพราะฉะนั้นเกิดตั้งดับคราวนี้เกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยมันก็มีเหตุเหตุของมันคือผัสสะ ผัสสะมันอาจจะผัสสะมาตรงนี้เลยคิดขึ้นมาเลยหรือผัสสะมาจากกระทบตรงนี้ก่อนแล้วมากระเทือนที่นี่ พอกระทบปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นกระเทือนเลื้อยขึ้นมาตรงนี้จากไม่มีแล้วมีเกิดขึ้น พอกระเทือนเลื้อยขึ้นมาแล้วเนี่ยมันตั้งอยู่เนี่ยมันตั้งอยู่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 เนี่ยตรงตั้งอยู่เนี่ยมันจะตั้งนานหรือไม่นานขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัยบางครั้งมันมันตั้งปุ๊บมันก็ดับเลยบางครั้งมันตั้งอยู่ก็ตั้งนานเลย บางครั้งตั้งอยู่แล้วก็มันก็ดับเลย นะครับคราวนี้ตรงที่เห็นมันเกิดขึ้นมา แล้วมันก็ดับไปเนี่ยเขาเรียกว่าอนิจจังพอเกิดปุ๊บแล้วก็ดับเลยอนิจจังคือมันไม่เที่ยง ตรงที่มันเกิดขึ้นมาแล้วมันตั้งอยู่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 แล้วไม่หายแล้วแล้วมันก็บีบบังคับตั้งอยู่แล้วก็บีบบังคับเนี่ยมันตั้งอยู่ตัวนี้เขาเรียกว่าทุกขัง ทุกขังคือมันตั้งอยู่มันเสื่อมไม่สามารถคงสภาพอยู่ได้ขณะที่ตั้งอยู่ตั้งอยู่เราบังคับไม่ได้บอกให้หายก็ไม่ไปเขาเรียกว่าอนัตตา แล้วมันมีเหตุมันก็เกิดหมดเหตุก็ดับก็เรียกว่าอนัตตาไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ก็คือเป็นรูปเป็นนามก็คืออนัตตา มีเหตุก็มาหมดเหตุก็ไปก็คืออะไรปฏิจจสมุปบาทเพราะสิ่งนี้มีถึงมีสิ่งนี้ หรือสักพักมีมาแล้วตั้งอยู่แล้วมันหายไปทุกอย่างที่มันหายไปก็เรียกว่าอนัตตานะครับวันนี้เราจะมาทำความรู้สึกรู้จักสามสิ่งนี้เราจะต้องรู้จักไตรลักษณ์ให้ได้ด้วยจิตตั้งมั่นแล้วถึงฐานกระทบแล้วกระเทือน ตั้งอยู่ ปั๊บหายไป นี้เราจะต้องรู้จักว่าอนิจจังหน้าตาเป็นยังไงทุกขังหน้าตาเป็นยังไงอนัตตาหน้าตาเป็นยังไงแล้วเราจะเดินเข้าสู่ประตูนิพพานได้นิพพานจะมีสามประตูเวลาเราตัดมรรคตัดผลนะนิพพานแบบอนิจจังนิพพานแบบทุกขังนิพพานแบบอนัตตาจะเป็นแบบไหนบ้างเราจะต้องอาศัยให้รู้ทันว่าเราเห็นอะไรมากกว่ากันระหว่างอนิจจังทุกขังหรืออนัตตาด้วยจิตตั้งมั่นแล้วก็ถึงฐานนะครับอ่าเรามาดูซิว่า ทำความจำกันว่าไตรลักษณ์เป็นยังไงบ้างเพราะเราจะเข้าสู่ปัญญาปัญญาเนี่ยเมื่อจิตตั้งมั่นแล้วถึงฐานแล้วเนี่ยจะแยกรูปแยกนาม เห็นเหตุปัจจัยของการเกิดก็คือเห็นไตรลักษณ์เนี่ยนะกระทบกระเทือนเห็นเหตุปัจจัยของการเกิดขึ้นมาเนี่ยแล้วเราก็จะเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตางั้นมาดูลักษณะของไตรลักษณ์ไตรไตรคือสาม ไตรหมายถึงสามลักษณะก็คือลักษณะสามอย่างเป็นลักษณะของใครเป็นลักษณะของรูปของนามนะครับของรูปของนามรูปกับนามเนี่ยมันแสดงไตรลักษณ์ให้เห็นสามอย่างด้วยกัน อันที่หนึ่ง เรียกว่าอนิจจัง คำว่าอนิจจังหมายถึงอะไร ลักษณะของมันคือจากไม่มี แล้ว มีขึ้นมา มีเกิดขึ้นมา จากมีแล้ว ก็หายไป นั่นคืออนิจจัง ไม่เที่ยง ไม่เที่ยงคือมันเกิดดับดับเกิดดับเกิดดับคือไม่เที่ยง เกิดดับเกิดดับเกิดดับมันไม่เที่ยงนะครับอนิจจังก็คือของที่ไม่มีแล้วมีเกิดขึ้นถ้ามีแล้วหายไปสักพักหนึ่งมันก็เสื่อมไม่สามารถคงสภาพได้ก็คือมันเกิดดับเกิดดับพวกนี้คืออนิจจังแล้วนั่งนั่งอยู่ดีๆนั่งนั่งอยู่ดีๆสักพักหนึ่งเกิดปวดขาขึ้นมาเห็นไหมจากไม่ปวดแล้วปวดเกิดขึ้นอนิจจังนั่งนั่งอยู่ก็เกิดมีความคิดขึ้นมา อนิจจังพอรู้ทันปุ๊บความคิดดับไปอนิจจังสักพักเดี๋ยวจิตก็ดับที่นี่จิตไปอยู่ที่ตาสักพักมันอยู่ที่ดับปุ๊บสักพักไปเกิดที่นี่ปั๊บแล้วก็มาอยู่ที่นี่ปั๊บเกิดดับเกิดดับเกิดดับฟุ้งซ่านมากมายก็เรียกว่าอนิจจังนะครับมันแปรปรวนแล้วเปลี่ยนไปนั่งนั่งอยู่จู่ๆความสุขมันหายวาบไปต่อหน้านั่นคืออนิจจัง นั่งนั่งอยู่เพื่อนเราที่อยู่รู้จักกันตายไปนั่นคืออนิจจังนะครับคือความไม่เที่ยงความไม่เที่ยงคืออนิจจังนั่งนั่งอยู่จู่ๆก็เบื่อขึ้นมาใช่งั้นนะพอเบื่อรู้ทันปุ๊บเบื่อดับปั๊บทันทีก็อนิจจัง นั่งนั่งอยู่พอตาเห็นปั๊บพอตาเห็นปุ๊บเห็นความชอบเลื้อยขึ้นมาก็อนิจจังจากไม่มีแล้วมีเกิดขึ้นพอสักพักหนึ่งรู้ทันมันหายไปก็อนิจจังนั้นสภาวะอนิจจังถ้าเราปฏิบัติเราก็จะเห็นบ่อยๆแต่จิตต้องตั้งมั่นและถึงฐานแยกรูปแยกนาม เห็นเหตุปัจจัยกระทบแล้วกระเทือนเลื้อยขึ้นมาถึงจะเห็นอนิจจังนะครับต่อไปคือทุกขังนะครับทุกขัง สภาวะของทุกขังคือสภาวะที่เกิดขึ้นมาแล้วมันตั้งอยู่ อะไรที่เกิดขึ้นมาแล้วมันตั้งอยู่ ก็ตั้งอยู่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 ตั้งอย่างนานเลยครับตั้งอยู่ตั้งอยู่เป็นบัลลังก์เลยก็ได้ อย่างเราปวดหัวเนี่ยมันก็ตั้งอยู่ไม่หายนะอย่างเป็นโรคมะเร็งเนี่ยเป็นโรคทางกายเนี่ยก็ไม่หายบางทีง่วงเนี่ยเป็นชั่วโมงมันก็ไม่หายมันตั้งอยู่ตั้งอยู่แล้วมันก็บีบบังคับ บีบบังคับใจทำให้เราทุกข์บีบบังคับใจเรา ทุกข์ทุกข์ก็ทรมานแล้วมันก็เสื่อม ของที่เสื่อมคืออะไรคือของที่ไม่สามารถคงสภาพได้ ไม่คงสภาพได้ไม่คงที่ได้ ของที่เสื่อมเพราะฉะนั้นอะไรที่มันเกิดขึ้นมาแล้วตั้งอยู่ปุ๊บถ้าเกิดจู่ๆเกิดขึ้นมาปุ๊บอนิจจังพอมันตั้งพอมันเกิดขึ้นมาแล้วอนิจจังปุ๊บแล้วมันตั้งอยู่ตั้งอยู่อย่างปวดขาอย่างเงี้ยมันจะปวดยังไงก็แล้วแต่ขอให้จิตตั้งมั่นแล้วดูความปวดจะเห็นเลยความปวดอยู่ส่วนหนึ่งร่างกายถูกความปวดมาตั้งพอปวดตั้งอยู่ตั้งอยู่เราก็ดูความปวดไปเห็นไหมความปวดเนี่ย มันตั้งอยู่แล้วบีบบังคับดูความตั้งอยู่ดูความบีบบังคับดูความทุกข์ใจดูความที่มันปวดมากแล้วปวดน้อยปวดมากแล้วปวดน้อยขณะที่มันตั้งอยู่เราได้ปัญญาคือเห็นมันทุกข์ต่อไปเมื่อเห็นทุกข์จิตตั้งมั่นตรงนี้จิตก็เห็นไม่ชอบจิตก็เห็นอยากขยับอยากให้หายแล้วมันไม่ยึดเมื่อจิตรู้จิตเห็นอยู่แล้วจิตก็รู้ทันแล้วเห็นทุกข์อยู่และสามารถมีปัญญาเห็นมันเกิดแล้วก็ดับเห็นเกิดแล้วก็ดับเห็นเกิดแล้วดับสามารถเดินปัญญาท่ามกลางวิกฤตที่เจ็บขนาดนี้ต่อไปจิตจะสามารถดูไตรลักษณ์ดูไตรลักษณ์ดูไตรลักษณ์ดูไปเรื่อยๆมันไม่จับมันไม่จบก็เรื่องของมันขณะที่ไม่จบเนี่ยเราเห็นโทษเห็นทุกข์เห็นโทษเห็นภัยของมันทรมานทรมานทรมานจิตเนี่ยจะไม่ยึดมั่นถือมั่นจะไม่แสวงหาจะค่อยๆทิ้งแล้วต่อไปจิตจะเริ่มเป็นกลางขึ้นเมื่อเป็นกลางต่อไปเจ็บขนาดไหนเราสามารถมีปัญญาอยู่ท่ามกลางความปวดทุกข์อยู่ขนาดไหนเราสามารถมีความสุขอยู่ท่ามกลางความทุกข์ได้แต่คุณต้องตั้งมั่นอยู่ที่ฐานแล้วดูมันดูเนื้อของความทุกข์ที่บีบบังคับบีบบังคับแล้วทรมานตรงนี้แหละเขาเห็นทุกข์เห็นโทษเห็นภัยแล้วจิตจะไม่ยึดมั่นถือมั่นตรงนี้ต่อไปจิตมันจะเป็นกลางกับเวทนามันเขาเรียกว่าทุกขังอย่างสมมติว่าง่วงนอนอย่างเงี้ยนั่งขึ้นมาปุ๊บอะไรตั้งแต่ทั้งเป็นรูปเป็นนามที่มันเกิดขึ้นมันตั้งอยู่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 แล้วบีบบังคับบีบบังคับอย่างง่วงนอนเห็นไหมเราพยายามมีสติกลับมาที่ฐานให้ได้แล้วดูมันทรมานขนาดไหนพอทรมานแล้วไม่ชอบอยากให้หายอยากเลิกรู้ทันดูไตรลักษณ์ดูไตรลักษณ์ของมันเห็นไหมไตรลักษณ์ของมันไตรลักษณ์ของมันพอง่วงแล้วเกิดทุกข์ใจดูทุกข์ใจแล้วก็ดูไตรลักษณ์ของมันทุกข์ใจแล้วเกิดสังขารปรุงอกุศลก็ไม่อีกรู้ทันดูมันสามารถมีปัญญาสติกับสมาธิท่ามกลางความง่วงต่อไปจิตอยู่ที่นี่เราเลยไม่อุปทานคือไม่ยึดความง่วงเราเลยไม่แสวงหามันก็หายไปหายไปเพราะจิตไม่แง้งแง้งอยู่ไม่จิตไม่จับมันมันก็เบาลงเบาลงเบาลงต่อไปเราจะมีเวทนาเกิดขึ้นในความง่วงจิตก็เลยมีกำลังฟุดขึ้นมาหันกลับไปมองความง่วงหายไปทันทีนะความโกรธเหมือนกันความโลภเหมือนกันความหลงเหมือนกันให้จิตคุณอยู่ที่ฐานแล้วดูสภาวะแยกรูปแยกนามแล้วดูไตรลักษณ์พิจารณาดูไตรลักษณ์ถ้าไม่เห็นไตรลักษณ์สอนมัน โดยมีสภาวะธรรมรองรับมันเจ็บอยู่นี่ไงมันไม่หายนี่ไงทุกขังเห็นไหมจากไม่มีแล้วมีเกิดขึ้นพอเจ็บแล้วเจ็บทรมานทรมานโดยมีความเจ็บตั้งให้เราอยู่ถ้าไม่เห็นช่วยบอกมันช่วยสอนมันจนกระทั่งจิตเห็นเองนะครับ อันนี้คือทุกขัง ต่อไปคืออนัตตาอนัตตาคือเกิดเกิดเพราะเหตุ มันมีเหตุก็เกิดนะครับเมื่อเหตุหมด เหตุหมดก็ดับ บังคับไม่ได้ ไม่บังคับขันธ์ห้านี้ไม่ได้เลยมันแก่ก็ต้องแก่ผมจะงอกก็ต้องงอก เดี๋ยวมันก็สุขเดี๋ยวมันก็ทุกข์บังคับไม่ได้นะครับเวลาง่วงสั่งให้หายก็ไม่ได้เวลาปวดขาบังคับก็ไม่ได้เวลาเป็นโรคมะเร็งเวลาเป็นโรคปวดฟันปวดหัวมันตั้งอยู่ตั้งอยู่มันไม่หายบางทีมันเป็นทั้งชีวิตเลยบางทีมันเป็นทั้งวันเลยเป็นทั้งคืนเลยมันตั้งอยู่ทำยังไงให้มีสติอยู่ท่ามกลางมันและเห็นไหมบังคับไม่ได้เมื่อบังคับไม่ได้ก็ไม่ใช่คน ไม่ใช่สัตว์ ก็คืออะไรคือเราเห็นเป็นสภาวธรรมนี่เองจิตอยู่ที่ฐานปุ๊บไม่ใช่คนนะไม่ใช่สัตว์นะมีแค่สภาวธรรมนะครับไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์เกิดเพราะเหตุ หมดเหตุก็ดับบังคับไม่ได้ไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์นะครับแล้วก็มีแล้ว หายไป มีแล้วหายไป นะครับอันนี้คืออนัตตาอย่างสมมติว่าถ้าอะไรที่เป็นอนิจจัง เกิดดับเกิดดับเนี่ยเป็นอนิจจังเราอาจจะมองเป็นเพราะว่าเป็นเกิดเพราะเหตุหมดเหตุก็ดับนะบังคับไม่ได้บางคนเห็นอนิจจังของเดียวกันนะเกิดแล้วก็ดับบางคนเห็นเป็นอนิจจังบางคนเห็นเป็นอนัตตาก็ได้เพราะมันคล้ายๆกันมันเหมือนเหรียญอันนึงจะมีสามหน้าอันนี้ก็คือรูปและนามนะคือลักษณะของรูปนามคราวนี้บางคนอาจจะเห็นในมุมอนิจจังเห็นในมุมทุกขังบางคนเห็นในมุมอนัตตาขอให้จิตเป็นคนเห็นแต่ถ้าจิตไม่เห็นสอนมันจู่ๆก็ปวดขาขึ้นมาเห็นไหมจู่ๆก็เลื้อยขึ้นมาอนิจจังพอเลื้อยแล้วตั้งอยู่ตั้งอยู่พอตั้งอยู่ตั้งอยู่แล้วบังคับไม่ได้สั่งให้หายไม่ได้มันมีเหตุเพราะเรานั่งทับมันอยู่มันมีเหตุแล้วสักพักหนึ่งมันหายไปก็เป็นอนัตตาได้เช่นกันสักพักนั่งนั่งอยู่ความฟุ้งซ่านเกิดขึ้นเห็นไหมอนิจจังพอฟุ้งซ่านแล้วพอรู้ทันปุ๊บมันดับไปเห็นไหมอนิจจังหรือมันดับไปก็อนัตตาก็ได้บางครั้งถ้าปวดเป็นทุกขังทุกขังง่วงเป็นทุกขังโกรธเป็นทุกขังไม่หายทันทีตั้งอยู่ตั้งอยู่ตั้งอยู่พอตั้งอยู่เห็นเป็นทุกขังเอ๊ะเห็นไปมันบังคับไม่ได้นี่นะมันมีเหตุของกระทบแล้วมันกระเทือนมันเป็นปฏิจจสมุปบาทเนี่ยมันก็เป็น อนัตตาได้เห็นปฏิจจสมุปบาทก็เห็นอนัตตาได้เช่นกันนะครับพอเห็นสิ่งนี้ปุ๊บเนี่ยจิตก็เห็นนี่ด้วยเห็นนี่ด้วยเพราะฉะนั้นคนเห็นอนิจจังก็จะเห็นอนัตตาบางคนเห็นทุกขังก็จะเห็นอนัตตาไปด้วยมันเหรียญอันเดียวแล้วแต่ใครจะเห็นด้านใดบางคนเห็นสามอย่างเลยก็มีบางคนถนัดเห็นอย่างเดียวบางคนเห็นอย่างนี้บางคนเห็นอย่างนี้บางคนเห็นสองบางคนเห็นสองคราวนี้จะเห็นยังไงก็แล้วแต่ขอให้เห็นหนึ่งในสามจะเห็นสามเลยก็ไม่ผิดเพราะฉะนั้นขอให้คุณเห็นรูปเห็นนามให้ได้ก่อน เมื่อเห็นรูปเห็นนามแล้วคุณจะเห็นกระทบแล้วกระเทือนขึ้นมาเห็นเลื้อยขึ้นมาอนิจจังเลื้อยขึ้นมาทุกขังตั้งอยู่อนัตตาดับไปนะครับเพราะฉะนั้นพยายามสอนให้เห็นให้จิตอยู่ที่นี่พอกระทบแล้วกระเทือนที่กระเทือนขึ้นมาตั้งปุ๊บแยกโยนิโสมันดับปุ๊บตรงที่มันดับเนี่ยทำให้ทุกข์ถูกรู้สมุทัยถูกละนิโรธเลยเกิดหนึ่งขณะเพราะว่าตัณหาอุปทานเกิดไม่ได้อิสระของจิตเราก็เกิดหนึ่งขณะเพราะเราอยู่ที่ปัจจุบันอันนี้คือวิปัสสนานะครับนี่ให้จำเอาไว้นี่คือไตรลักษณ์เพราะต่อไปเราจะใช้สิ่งนี้มากขึ้นเราจะใช้คำว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาถ้าเราไม่เห็นสามสิ่งนี้เราก็ยังไม่ขึ้นสู่วิปัสสนาทำไมไม่เห็นสามสิ่งนี้เพราะปัญญาไม่มีทำไมปัญญาไม่มีเพราะจิตไม่ตั้งมั่นและก็ถึงฐานไม่มีจิตผู้รู้ทำไมไม่มีจิตผู้รู้เพราะว่าสติไม่เข้มแข็งทำไมสติไม่เข้มแข็งเพราะว่าไม่เพียรทำไมไม่เพียรเพราะไม่ศรัทธาทำไมไม่ศรัทธาเพราะไม่เคยมีสัมมาทิฏฐิเพราะไม่เคยฟังธรรมไม่รู้หลักของการปฏิบัติไม่รู้อะไรคือทุกข์อะไรคือเหตุของการเกิดทุกข์ไม่รู้ว่ามีการดับไม่รู้จักวิถีของการปฏิบัติก็เลยจมอยู่กับทุกข์เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นช็อตสำคัญของสังสารวัฏที่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นผู้หาทางตรงนี้ให้กับเรานะครับอ่าคราวนี้อาจารย์ก็อยากให้เน้นนะครับให้รู้ว่าไตรลักษณ์คือลักษณะสามของรูปนามเพราะฉะนั้นก่อนที่คุณจะเห็นไตรลักษณ์คุณต้องเห็นเจ้าของไตรลักษณ์ก่อนก็คือรูปและนามนี่เองเพราะฉะนั้นคุณต้องแยกรูปแยกนามถ้าเกิดจิตไม่ตั้งมั่นคุณแยกไม่ได้เพราะคุณยังหลงอยู่ยังเพ่งอยู่มันถ้าตั้งมั่นปุ๊บคุณจะแยกรูปแยกนามแยกปฏิจจสมุปบาทแยกจิตผู้รู้จิตผู้รู้จะแยกออกจากวงของรูปนามวงของปฏิจจสมุปบาทแยกออกเป็นผู้ดูผู้รู้ถ้าจิตยังหลงอยู่ก็วนมาที่ความคิดแล้วก็มีตัวตนแล้วก็ทำกรรมแล้วก็มีทุกข์ต่อ เพราะฉะนั้นถ้าจิตแยกเราปุ๊บก็จะเห็นเป็นรูปเป็นนามเป็นขันธ์อายตนะจะเห็นกระทบแล้วกระเทือนสิ่งที่กระเทือนเลื้อยมาจากไม่มีแล้วมีเกิดขึ้นอนิจจังพอมันตั้งอยู่ตั้งอยู่ตั้งอยู่แล้วบีบังคับบีบังคับทุกขังตั้งไม่หายคนที่มันตั้งไม่หายอย่าไปทำอะไรกับมันนะดูมันอย่าไปแทรกแซงอย่าไปคนดูเวลาโกรธแล้วโกรธไม่หายโกรธมันมาพอโกรธจางปุ๊บสัญญาดึงมาอีกโกรธอีกโกรธแล้วก็ไม่ชอบรู้ทันทำยังไงขณะที่โกรธแล้วเนี่ยรู้ว่าโกรธเห็นความโกรธเป็นทุกขังการนัตตาบังคับไม่ได้พอโกรธเกิดแล้วเกิดไม่ชอบนั้นจิตยังรู้โกรธอยู่ยังรู้ฐานอยู่ยังรู้อายตนะอยู่โกรธยังเห็นใจที่ไม่ชอบเลื้อยขึ้นมานะก็ดูไตรลักษณ์จากไม่ชอบนะไม่มีแล้วเลื้อยขึ้นมาพอไม่ชอบแล้วอยากว่าอยากบ่นอยากทำร้ายเขาหันมาดูอยากอยากก็ถูกรู้ไม่ชอบก็ถูกรู้โกรธก็ถูกรู้ทุกข์ใจก็ถูกรู้ความปวดก็ยังมีกระทบก็ยังมีมันถ้าจิตไม่ไหลจิตรับรู้อารมณ์มากมายหลากหลายก็จะเห็นตรงนี้เป็นไตรลักษณ์ไปตรงนี้เป็นไตรลักษณ์ไปความโกรธสักพักไม่จับมันก็จะค่อยเบาลงเบาลงเราก็ยังอยู่กับปัจจุบันได้งั้นเราสามารถมีสติรู้ปฏิกิริยาของใจที่มีต่อการปวดนั้นต่อความโกรธนั้นความโลภความหลงที่มันไม่หายนั้นแล้วเราก็เห็นอนัตตาคือบังคับไม่ได้ เพราะฉะนั้นให้ทุกคนจำเอาไว้เวลาปฏิบัติเราจะเอาตัวเนี้ย ถ้าเรายังเห็นปุ๊บเนี่ยเรายังไม่ปิ๊งอนิจจังทุกขังอนัตตาพอเห็นมันเกิดขึ้นมาแล้วมันดับไปจิตมันทื่อๆไม่เห็นไตรลักษณ์เราจำตัวนี้เอาสัญญาที่เราจำตัวนี้มาหมายก่อนแต่ต้องมีสภาวะธรรมรองรับคือต้องเห็นรูปเห็นนามกระทบแล้วกระเทือนกระทบแล้วกระเทือนตรงที่กระเทือนคือเลื้อยขึ้นมาอนิจจังนะครับตรงที่มีตรงนี้จังมันเลื้อยขึ้นมาปุ๊บพอรู้ทันปุ๊บมันดับไปตรงที่มันดับนะจิตมันเฉยๆ มันไม่เห็นเป็นอนิจจังกับอนัตตาเราก็เอาสัญญาที่เราเรียนตัวนี้มาบอกนี่ไงอนิจจัง สภาพมันหายไปนี่ไงอนัตตาโดยมีสภาวะธรรมรองรับไม่ใช่นั่งคิดเอานะครับโดยมีสภาวะธรรมรองรับบางทีนั่งนั่งอยู่แล้วปวดขาเลื้อยขึ้นมาอนิจจังพอปวดตั้งอยู่ตั้งอยู่เอ๊ะมันไม่หายพอตั้งอยู่ตั้งอยู่แล้วจิตมันก็เห็นตั้งอยู่นะเห็นปวดนะแต่มันไม่เห็นเป็นทุกขังนี่ไงทุกขังมันตั้งอยู่แล้วไม่ดับมันตั้งอยู่แล้วบีบบังคับมันตั้งอยู่นี่ไงอนัตตาบังคับสั่งให้มันหายไปก็ไม่ได้พอปวดอยู่ก็รู้ว่าปวดรู้ฐานไปด้วยรู้อายตนะด้วยแต่พอปวดแล้วเกิดทุกข์ใจนี่ไงทุกข์ใจเลื้อยขึ้นมานี่ไงอนิจจังพอรู้ทันมันดับนี่อนัตตาพอทุกข์ใจแล้วเกิดอยากขยับมาดูอยากนี่ไงอนิจจังอยากอยากดึงขึ้นมาพอรู้ทันอยากดับปุ๊บนี่ไงก็อนัตตาอนิจจังก็ได้เพราะฉะนั้นเราก็อยู่กับมันถ้ามีอะไรเกิดขึ้นอีกก็เห็นอนิจจังเห็นอนัตตาเห็นทุกขังมันอาจจะมีสภาวะทุกขังสามสี่อย่างเห็นอนิจจังกับอนัตตาสามสี่อย่างก็ได้ขอให้จิตเป็นผู้รู้อะไรจะเกิดก็ดูสิ่งนั้นเพราะฉะนั้นให้จำสภาวะนี้ไว้อะไรที่เกิดแล้วก็ดับอนิจจังก็ได้เกิดแล้วดับอนัตตาก็ได้อันไหนที่เกิดแล้วตั้งอยู่ตั้งอยู่ถ้าเกิดแล้วดับก็อนิจจังกับอนัตตาถ้าเกิดแล้วไม่ดับก็เป็นทุกขังกับอนัตตามันเกิดแล้วก็ดับอนิจจังกับอนัตตาเกิดแล้วไม่ดับก็เป็นทุกขังกับอนัตตาเพราะนั้นมันเป็นไตรลักษณ์หมดเลยไอ้รูปและนามเพียงแต่ว่าเรามีปัญญาเห็นหรือเปล่าถ้าเราไหลไปปุ๊บก็ไม่ได้เป็นไตรลักษณ์ละเป็นเราทันทีเพราะฉะนั้นจำไว้นะเกิดแล้วก็ดับ ก็คืออนิจจังเกิดตามเหตุตามปัจจัยนะครับอนิจจังกับอนัตตาเกิดแล้วไม่ดับทุกขังกับอนัตตา นะครับดับก็ได้ไม่ดับก็ได้ขอให้เห็นเป็นมุมของไตรลักษณ์นะครับต้องจำไว้เลยนะบางคนบอกว่าอาจารย์ หนูนั่งแล้วมันง่วงนอนหนูดูยังไงก็ไม่ดับหนูไม่เห็นไตรลักษณ์เลยอันนี้ยังฟังไม่ทันนะครับนั้นอันไหนที่ไม่ดับนี่ไงทุกขังมันตั้งอยู่แล้วบีบบังคับมันตั้งอยู่แล้วบีบบังคับตั้งเป็นวันลังเลยตั้งเป็นวันสองวันเลยนี่คือทุกขังนี่ไงอนัตตาคือบังคับไม่ได้อย่างนั่งนั่งอยู่แล้วง่วงนอนตรงที่เรารู้ว่าง่วงนอนเห็นไหมจากไม่ง่วงแล้วง่วงเกิดขึ้นมามีอนิจจังพอง่วงแล้วมันตั้งอยู่ตั้งอยู่แล้วบีบบังคับพอตั้งอยู่แล้วบีบบังคับเห็นไหมบังคับไปได้อนัตตาก็โดนไปพอง่วงแล้วเกิดไม่ชอบนี่ไงอนิจจัง พอง่วงแล้วอยากขยับอยากหนีนี่ไงอนิจจังอนัตตาดูมันพอมันดับปั๊บเราก็อยู่กับความง่วงพอง่วงยังตั้งอยู่แล้วปวดขานี่ไงอนิจจังพอปวดเราตั้งอยู่ตั้งอยู่นี่ไงทุกขัง ง่วงก็ทุกขังอันนี้ก็ทุกขังทุกใจตั้งอยู่แล้วไม่หายก็ได้มันก็เป็นทุกขังอยู่ก็ดูทุกใจเป็นทุกขังสักพักหนึ่งอยู่สักพักหนึ่งความปวดจู่หายไปเฉยเลยความทุกข์ก็ดับอยู่ไอ้ตัวความง่วงก็ยังตั้งอยู่ก็ได้เห็นเขาอย่างที่เขาเป็นนะครับให้ดูตรงนี้นะครับต่อไปเราจะเห็นอารมณ์รูปและนามหลากหลายในจิตหนึ่งจะรู้อารมณ์เป็นร้อยเป็นพันเลยนะเราจะเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเห็นอยู่เรื่อยๆเห็นบางทีเกิดแล้วก็ดับบางทีเกิดแล้วก็ตั้งมันอาจจะตั้งอยู่สี่อย่างมันอาจจะดับไปสองอย่างมันอาจจะเห็นอยู่เรื่อยๆตลอดเวลาก็ได้เพราะฉะนั้นจิตต้องมีคุณภาพนะครับ นี่คือไตรลักษณ์คนไหนฟังไม่ทันมาย้อนฟังอีกได้นะครับ